สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทนะครับท่านปีพศนี้ว่ามีราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับผมรับรองเลยว่าถ้าใครมีรวยเละแน่นอนครับท่านขอให้เก็บไว้นะครับท่านอนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน เราไม่รู้ครับว่าจะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านเห็นรอยน้ำปีชัดเจนเลยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยสองสีตัวติดนะครับคิวปริเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองกลายเป็นสีดำแล้วครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำการล้างอะไรเลยนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับแบบนี้ครับหายากมากที่เจอแบบนี้ได้ง่ายนะครับเนี่ยเหรียญจะคมชัดเจ๋วเลยครับสำหรับบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเนี่ย ใกล้ไปเลยครับ แต่ยังไม่ได้ทำการล้างครับก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ครับท่านขอให้พี่เพื่อนน้องท่าน อันนั้นด้วย มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเนี่ยขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองก็มีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆนะครับท่านรอยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่น้อยมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับไม่ถึงกับเยอะแยะอะไรเลยครับเนี่ย สุดยอดจริงครับแบบนี้ครับหายากมากเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าที่จะให้สมบูรณ์แบบนั้นต้อง ยู เอ็น ซี เท่านั้นแหละครับท่านแบบนี้มันคงไม่มีแน่นอนถ้าอยู่ ในระบบหมุนเวียนนะครับท่าน ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อย เอ้ยไม่ใช่ห้าร้อยสี่สิบหกหรอครับ ประเทศไทยออกสันบิลพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับท่านนี่ครับ สี่หกนะครับสองห้าสี่หกนะครับเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามตามลงมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้ากรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับปีสี่หกนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับท่านสี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นก็อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบบาทเลยนะครับ จุดขายอยู่ที่ไหนเลยครับจุดขายอยู่ที่นี่ครับ ปีพศนี่ครับคือสี่หกนี่แหละครับตอนนี้กำลังดังมากเลยนะครับในโซเชียลครับผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับสำหรับปีพศนี้ครับนี่ครับปีสี่หกนี่นะครับดังมากเลยนะครับท่านท่านไม่เชื่อก็ลองค้นเข้าไปหาดูว่าปีสี่หกสี่หกนี่มันเกิดอะไรขึ้นท่านจะหาดูเอง เท่านั้นเองนะครับ